สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน นี่พามารีวิวน้องใหม่ครับ อ่ะน้องใหม่ครับ แคทไป โกเบมา มายืนคู่กับเจ้าวาสิบสองครับ ผมเองอันนี้ก็เป็นทีมงานสอจิตประเสริฐครับ จับมือกันกับเสียเต้ยดินด่วนครับ ร่วมงานกัน อ่าแมคโครก็ใช้รุ่นเดียวกันครับ รถลากเราก็ใช้เป็นรุ่นเดียวกัน นี่ผมรีวิวรถลากให้ดู เพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆครับ สดๆร้อนๆ นี่คันนี้แหละครับ เป็นอ่าเบอร์เฟียที่ว่าผมซื้อมาจากประจวบครับที่ว่าขึ้นหัวลากมาครับนี่คันนี้ครับทำเสร็จแล้วก็ โฉมจะประมาณนี้นะ หล่อเหลาออกการครับ นี่ โอ้ บังฝุ่น จัดจ้านครับในย่านกันทะลักครับ นี่ โอ้ คนละสไตล์ของผมครับของผมเป็นสไตล์ยุ่นครับ สไตล์หมวกนี้เป็นสไตล์เป็นไทยสไตล์ครับสปอตไลท์ เออ เป็นไง เด็ดไหม ครับบอพี่น้องเอ้ย กับบังฝุ่นโหดๆใส่บายช่างเบียร์คุณหานครับบังฝุ่นเนี่ย ดู เป็น เค สิบสาม เหมือนกันครับคันนี้ คู่กันนะครับออกงานคู่กันเดี๋ยวของผมก็จะไปออกงานอีกที่หนึ่งครับตอนนี้อยู่งานหนองอยู่อ่าอ่างเก็บน้ำห้วยตะไมอยู่ ก็พอดีฝนตกครับเราก็ออกมาลุยงานนอกกัน งานในเก็บไว้งานนอกเอาต่อ คันนี้ก็ขายเหมือนเดิมครับ รถใช้งานหมื่นกว่าชั่วโมงครับคันนี้ แห้งๆเดิมๆระบบคล่องแคล่วครับผมเซ็ตเรียบร้อย ตามสไตล์ของผมครับ เดี๋ยวเช็คไฟตูดอีก รถเพิ่งมาถึงเมื่อสองวันที่แล้วครับ แต่ผมไม่ได้มีเวลารีวิวให้ดูพอดีมัวทำรถอยู่ ตูดเป็นรอยหน่อยเดี๋ยวจัดการครับไม่ยาก คันนี้เปิดล้านห้าแสนบาทต่อรองครับ ดาวใช้เงินดาวอยู่ประมาณสามแสนบาทครับ เอกสารเรื่องทะเบียนภาษีเต็ม ครบครบครับรถทำงานผิวๆระบบแห้งๆครับ เครื่องดีเฟรมดีโซ่ใหม่ครับช่วงล่างหายห่วงครับเต็มร้อย โซ่เหลืองอ้อยเลยเพิ่งเปลี่ยนมาครับนี่เพิ่งได้เดินนี่ ใช้ดีบอกต่อครับรุ่นนี้รุ่นประหยัดน้ำมันพิมพ์นิยม ช่วงลงช่วงล่างเปี้ย แคทไป โอเบมา ทำงานดีครับไม่มีร้อนไม่มีโหลดปิดฝาทำงานทั้งวัน ล้านห้าแสนบาทครับ ตอนนี้ มาครับสนใจสกิดมาศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสามศูนย์นะ นี่ก็มาเป็นเทสรถครับ งานเทสรถกบล่องสวน พร้อมใช้งานเลยครับวันนี้ ช่วงล่างโซ่นี่เหลืองอ้อยเลย ราคาก็ต่อรองกันได้ครับสนใจก็มาดูหน้างาน รถทำงานอยู่โซนอำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษ ท่านไหนจะเข้ามาก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสามศูนย์ได้เลยนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ รับสายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง จะเป็นซื้อขายหรือว่าต้องการรถทำงาน นายช่างมืออาชีพครับ ประสบการณ์มากกว่าสามสิบปี ก็สะกิดเข้ามาครับ ยินดีให้บริการ โอ้นี่ดินทรายสวยๆเลยครับเนี่ย โอ้ ทำงานจวดแต่ว่า ลงช่วงล่างก็เต็มครับทำงานหายห่วงครับคันนี้ ช่วงล่างดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับมั่นใจ สวงสวิงนิ่มดีครับไม่มีคลืด ไม่มีหอน ขับโดยนายช่างครับสมานชัย คนเดิม ดูครับอาร์มเข้าอาร์มออกเครื่องเดินเสมอครับ ไม่มีอื้ออ้า โอ้สลักก็ยังโอเค ใช้ได้ เออ โอ้เบาเบาจานเบา ห่วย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 เฮ็ดแห้งแท้ นี่ยังอีกซีโบซีเบยังอยู่บนเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม พร้อมโอนพร้อมโอน จัดไฟแนนซ์ได้ล้านสามแสนเอ้ล้านสองแสนบาทครับหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณสามแสนครับ ผ่อนอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทครับต่อเดือนสี่สิบแปดงวด ผ่อนสบายสบายครับสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย เออได้เห็นแต่บั้นท้ายครับ ไม่ได้เห็นข้างหน้าเลย สีสันก็ยังดูดีครับ ไม่ขี้เหร่แต่มีตูดถลอกครับ เห็นไหมรอๆเลย ดูฝั่งนี้รอเลยครับ ดูข้างล่างก็แห้งกิ๊กครับ เฟรมเฟิร์มสวย